يا الله يا رحمن يا رحيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องนะครับที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ยาตีมทีวีนะครับทีวีเพื่อผู้ศรัทธานะครับก็ ทุกครั้งนะครับผมขอฝากยาตีมทีวีนะครับไว้ในอ้อมใจของพี่น้องนะครับที่ รับชมอยู่นะครับเนาะเพราะทีวีเป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับที่เรานะครับได้พบได้เจอกันนะครับด้วยกับทีวีแห่งนี้นะครับเราถึงได้เจอกันนะครับผมยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนยาติมทีวีนะครับหรือฝากยาติมทีวีไว้ในอ้อมใจของพี่น้องตัวนะครับ พี่น้องครับในจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับเราก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้นะครับก็ มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับที่เข้ามาให้ ได้มีรถมีชาตินะครับมีการทำกิจกรรมต่างๆนะครับคือพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีส่วนร่วมได้ทำกิจกรรมต่างๆนานานะครับพี่น้องครับคราวแรกนะครับก็จะนำเสนอพี่น้อง วันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับไปติดตามคณะนะครับองค์กรบรรเทาทุกข์นะครับของ ซาอุดีอาระเบียนะครับซึ่งได้มาลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ได้ พบกับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หัวหน้าส่วนราชการหลายส่วนนะครับเขามาทำอะไรนะครับมาในพื้นที่เชียงใหม่นะครับก็เพื่อจะมาดูข้อมูลนะครับเก็บข้อมูลนะครับเพื่อจะแสวงหาความช่วยเหลือนะครับผู้ประสบอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ข่าวว่า ทางองค์กรนี้นะครับก็ได้ไปหลายที่ทั้งในพื้นที่ปัตตานีนะครับวันนี้มาถึงเชียงใหม่นะครับเอาลองไปชมนะครับว่า เขาอู้เขาคุยอะไรอย่างครับไปฟังครับผม จากภัยธรรมชาติสู่พลังน้ำใจที่ไร้พรมแดนวันนี้เราได้ติดตามภารกิจของคณะผู้แทนจากศูนย์บรรเทาทุกข์นะครับคิงซาลมานนะครับจากประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับที่เดินทางมาเยือนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยมิสเตอร์ฟาเล่บินอับดุลลานะครับนำคณะและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนายปราโมทมาหมัดนะครับเข้าเยี่ยมนายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ณศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อรับฟังรายงานสถานการณ์อุทกภัยเมื่อปี 2567 โดยมีวัตถุประสงค์นะครับในการมาครั้งนี้
ประเทศไทยนะครับที่ผ่านมา KT Relief เนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยเหลือยังประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซียครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ครับประเทศไทยก็เป็นเป้าหมายที่เราจะเดินงานร่วมกันนะครับโดยวัตถุประสงค์ครั้งนี้ก็เพื่อ เป็นแนวทางการหารือครับว่าการพัฒนาการช่วยเหลือด้านบรรเทาภัยพิบัติต่างๆเนี่ย เราจะมีแนวทางอย่างไร ส่วนประเด็นที่2เนี่ยก็จะมาดูเรื่องของพื้นที่ครับที่ได้รับการประสบอุทกภัยในช่วงปีที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะ สถานที่สำคัญของพี่น้องชาวมุสลิมครับแล้วก็ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็จะได้พาคณะท่านลงไปยังพื้นที่ขุดลอกแม่น้ำปิงครับซึ่งจะเป็นการดำเนินการที่เป็นการป้องกันนะครับการเตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัยในช่วงปีนี้ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ให้มาต้อนรับคณะจาก KS Relief นะครับที่มา เยี่ยมแล้วก็มา ดูในเรื่องของการช่วยเหลือ สถานการณ์ภัยพิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2567 นะครับ ก็ทาง จังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะนะครับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะพร้อมที่จะ ให้ข้อมูลนะฮะกับ ทางคณะ KS Relief ในการ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ทางด้านมิสเตอร์ฟาเลบินอับดุลละห์เน้นย้ำถึงภารกิจของ องค์กรที่ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาแล้วกว่า100ประเทศ โดยบ่เลือกเชื้อชาติศาสนา เพียงทราบว่าพวกเขาได้รับความเดือดร้อน เราจะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ และเต็มความสามารถที่เราทำได้ พร้อมแสดงความประทับใจในความเป็นเอกภาพและความรักและความห่วงใยของคนไทยที่มีต่อกัน สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความผูกพันของผู้คน ซึ่งหาได้ยากจากสังคมอื่น
ก็วันนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ขอขอบคุณทางคณะ KS อย่างมากครับขอบคุณครับ
หลังจากการหารือคณะผู้แทนของคิงซัลมานได้เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมชมมัสยิดช้างคานซึ่งเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเมื่อปีพ.ศ. 2567 และพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองกับผู้นำศาสนาอิสลามในพื้นที่
بالمناسبة في هذا النقطة
เป็น คำถามที่
จากนั้นเดินทางต่อไปที่ท่าน้ำหน้าสำนักงานแขวงนครพิงค์เพื่อเยี่ยมชมพื้นที่ขุดลอกลำน้ำปิง อันเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามแก้ไขปัญหาอุทกภัยก่อนเสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้ การมาเยือนขององค์กรคิงซัลมานไม่ได้เป็นเพียงการเข้ามาประเมินความเสียหายและให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์อันงดงามที่สะท้อนถึงคุณค่าสากล ของการแบ่งปันและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความมุ่งมั่นในการช่วยเหลือผู้คนโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาและภูมิหลังใดๆ เป็นเครื่องยืนยันว่าผลบุญที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากการกระทำที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและหัวใจพร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยาก ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขความสันติสุขที่ยั่งยืนในสังคมบ่ว่าจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับก็ตาม ความร่วมมือระหว่างประเทศในการบรรเทาทุกข์จากภัยพิบัติเช่นนี้ จึงเป็นบทพิสูจน์ถึงพลังของมนุษยชาติ ที่สามารถก้าวข้ามความแตกต่างเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่เปี่ยมไปด้วยความหวังและความรักร่วมกัน จุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับอันนี้ก็เป็นแห่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ มีการช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลกันนะครับเพราะว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนเพราะว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะครับอย่างไรนะครับ ความเป็นมนุษย์นะครับคือการเอื้ออารีความเป็นมนุษย์คือการที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับซึ่งอิสลามเราก็เน้นย้ำนะครับในเรื่อง การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็มีคำสอนในอิสลามมากมายนะครับที่เราได้เรียนรู้ที่เราได้เห็นนะครับเนาะเพียงแต่ว่าเราจะ เก็บมาประพฤติปฏิบัติกันอย่างไรนะครับ การหยิบยื่นให้กับผู้คนนะครับโดยเฉพาะ การที่องค์กร ช่วยเหลือนะครับภัยพิบัติของทางประเทศซาอุดีอาระเบียนะครับได้เข้ามาพื้นที่ในเชียงใหม่นะครับก็นับว่าเป็นการสร้างภาพนะครับที่ ได้รับ การชื่นชมนะครับเนาะสำหรับพี่น้องนะครับทั้งพี่น้องต่างศาสนิกและพี่น้องมุสลิมนะครับก็อย่างไรแล้วนะครับเราเป็นมุสลิมนะครับสิ่งสำคัญนะครับคือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับบ่ว่าเขาจะเป็นชาติพันธุ์ไหนศาสนาไหนนะครับการช่วยเหลือกันนะครับมันมีขอบเขตมันมีเขตแดนที่จะ ทำให้พี่น้องเรานะครับต้อง แยกจากกันนะครับผม ครับไปที่นะครับไปที่อาคารตะลุตะกวานะครับอาคารตะลุตะกวาก็มีการจัดประชุมนะครับสามัญประจำปีนะครับของสหกรณ์มุสลิมเชียงใหม่เพื่อรายงานผลแล้วก็มีการคัดเลือกกรรมการดำเนินการนะครับเพื่อจะมาทำงานนะครับคือกับพี่น้องนะครับเอาไปชมบรรยากาศในการประชุมวันนี้ครับ
مولاي صل وسلم.
การดูแลช่วยเหลือกันในสังคมถือเป็นรากฐานสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งและความผาสุกร่วมกันซึ่งหลักการนี้ได้รับการส่งเสริมอย่างยิ่งในศาสนาอิสลามโดยเฉพาะแนวคิดเรื่องการออมเพื่อช่วยเหลือสังคมซึ่งสะท้อนผ่านการดำเนินงานของสหกรณ์มุสลิมเชียงใหม่จำกัด ศาสนาอิสลามให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อัลกุรอานได้เน้นย้ำความจำเป็นในการบริจาคทานการซะกาตและซอดะเกาะห์และการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสไว้อย่างมากมายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ใดที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องของเขาอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเขา หลักคำสอนเหล่านี้เป็นแรงผลักดันเพื่อเกิดการรวมกลุ่มเพื่อจะช่วยเหลือกันและกันในรูปแบบต่างๆรวมทั้งการจัดตั้งสหกรณ์ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อแก่ชุมชนสหกรณ์มุสลิมเชียงใหม่จำกัดจึงเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนและนำหลักการอิสลามมาประยุกต์ในการดำเนินงานเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและสังคมโดยรวม สหกรณ์มุสลิมเชียงใหม่จำกัด จัดการประชุมสามัญประจำปีและมีการเลือกตั้งคณะกรรมการ การประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 4 ของสหกรณ์มุสลิมเชียงใหม่จำกัดในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกเป็นอย่างดีนอกจากพิจารณาวาระการดำเนินงานประจำปีแล้วยังมีการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินงานซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนคือก้าวตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ปี พุทธศักราช 2542 มาตราที่ 50 ที่กำหนดให้คณะกรรมการดำเนินงานประกอบด้วยประธาน 1 คนและคณะกรรมการไม่เกิน 8 คน รวมแล้วบ่เกิน 9 คน โดยมีวาระดำรงตำแหน่งคราวละ 2 ปี การเลือกตั้งครั้งนี้ได้นาวากาโทสมคิด ตติศักดิ์ได้รับการคัดเลือกจากสมาชิกให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์คนใหม่
ขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติและให้ ความไว้วางใจ ให้ผมมาทำหน้าที่นะครับ ความจริงก็คลุกคลีอยู่กับสหกรณ์คลุกคลีอยู่กับองค์กรมุสลิมของเราที่เชียงใหม่ ครับอยู่เชียงใหม่มา60 ปี ผมเองก็จะพยายามนะครับ ได้รับมอบหมายแล้วเราก็ต้องพยายามศึกษาพยายามทำงานตามที่ท่านได้มอบหมาย ด้วยอามานะด้วยความรับผิดชอบ ครับก็จะพยายามที่ทำงานให้ สหกรณ์ของเราได้มีความจำเริญ เติบโตต่อไป
กับนายธีรศักดิ์รัตนะรองประธาน นายวัชรินทร์ก้านรงค์ชาญรองประธาน นายนิกูลวางไพบูลย์นายชัชวาล ทีปะบูรณพลนะครับเหรัญญิกและก็นายชุมพลศรีสมบัติเป็นกรรมการนายอิสลานานาวิชิตนายดวงดี กันชปะวาตานนะครับเป็นกรรมการนะครับ และก็นางสาวอรพันธ์แสนสถิตคีรีมาศ สหกรณ์มุสลิมเชียงใหม่ต้นแบบความสามัคคีและการแบ่งปันจัดประชุมประจำปีของสหกรณ์มุสลิมเชียงใหม่จำกัดในครั้งนี้บ่เป็นเพียงแต่ตามข้อกำหนดทางกฎหมายเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของการรวมกลุ่มเพื่อการออม และการช่วยเหลือสังคมตามหลักการอิสลาม การมีส่วนร่วมอย่างเข้มแข็งของสมาชิกในการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สะท้อนให้เห็นความเข้มแข็งของชุมชน และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสหกรณ์ให้เป็นไปตามกลไกสำคัญในการสร้างความผาสุกและความมั่นคงให้แก่สมาชิกและสังคมโดยรวมอย่างยั่งยืน ชุมพลศรีสมบัติรายงาน ครับพี่น้องครับบรรยากาศก็ ชื่นมื่นนะครับเนาะเอาจะเห็นว่าพี่น้องนะครับในพื้นที่หรือสมาชิกของสหกรณ์นะครับ ก็ให้ความร่วมมือนะครับ มาร่วมประชุมกันอย่าง อุ่นหนาฝาคั่งนะครับเนาะแล้วก็ได้กรรมการไปนะครับก็จะได้แล้วนะครับก็ฝากคณะกรรมการนะครับผลักดันสหกรณ์นะครับ สร้างชื่อนะครับคือ เป็นสหกรณ์ตัวอย่างสร้างชื่อคือเป็นสหกรณ์ที่สามารถที่จะช่วยเหลือดูแลพี่น้องนะครับในสังคมชุมชนได้สร้างความเข้าใจนะครับ สร้างระบบนะครับที่สามารถจะช่วยเหลือดูแลพี่น้องที่เป็นสมาชิกนะครับ ได้อย่างยั่งยืนนะครับผม ครับผมจะพาพี่น้องไปแหบที่นะครับ ไปที่สวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทางสวนสัตว์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร่วมกับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เปิดห้องละหมาดนะครับ เปิดห้อง เปิดห้องละหมาดนะครับเพื่อกับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาเที่ยวสวนสัตว์ หรือจะผ่านขึ้นไปบนดอยสุเทพนะครับ ถ้าบ่มีที่ละหมาดนะครับ ก็สามารถจะแวะเข้าไปละหมาดได้นะครับ เอาไปชมพิธี มอบห้องละหมาดนะครับ งานนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ที่ได้มอบทุนสนับสนุนนะครับ ผ่านมาทางคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เอาไปชมบรรยากาศในการ เปิดห้องละหมาดครับผม การละหมาดบ่เพียงเป็นหลักปฏิบัติศรัทธาอันดับสองของมุสลิม แต่ยังเป็นพันธะที่ต้องรักษาตลอดชีวิต ที่ลานอเนกประสงค์สวนสัตว์เชียงใหม่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีส่งมอบห้องละหมาดแก่สวนสัตว์เชียงใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องมุสลิมในการปฏิบัติศาสนกิจ ในพิธีดังกล่าวนางสาวเจียนในคำนวณศิลป์หัวหน้างานรายได้และสิทธิประโยชน์กล่าวรายงาน
คณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกลางแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญว่าสวนสัตว์เชียงใหม่จัดเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวในอันดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่นับถือศาสนาอิสลาม ที่เข้ามาเที่ยวชมของและใช้ห้องละหมาดอย่างต่อเนื่องจึงได้ให้การครั้งแรกมีการปรับปรุงซ่อมแซมแล้วเสร็จในช่วงฤดูฝนเกิดพายุฝนตกหนักทำให้กิ่งไม้หล่นทับหลังคากระจกด้านข้างอาคารแตกร้าวฝนรั่วไม่สามารถใช้งานห้องละหมาดได้จึงเป็นที่มาของการซ่อมแซมและปรับปรุงครั้งที่สองจนสำเร็จลุล่วงเป็นที่มาของการพิธีการส่งมอบห้องละหมาดและพิธีการเปิดใช้ห้องละหมาดอย่างเป็นทางการในครั้งนี้
นายพิชิตจิตมินผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานและรับมอบห้องละหมาด
เป็นเรื่องน่ายินดี และชื่นชมที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยได้ให้ความสำคัญ และอนุมัติงบประมาณในการช่วยเหลือซ่อมแซมอาคารห้องละหมาดของสวนสัตว์เชียงใหม่ ให้กลับมาสวยงามสมบูรณ์ ตามหลักการ ใช้ห้องละหมาดของศาสนาอิสลาม ก่อประโยชน์ให้กับนักท่องเที่ยวที่นับถือศาสนาอิสลามทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่ สามารถเข้ามาใช้ห้องละหมาด เพื่อประกอบศาสนพิธีตามหลักศาสนาได้ โอกาสนี้กระผมขอขอบคุณคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ และคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือซ่อมแซมอาคารห้องละหมาดของสวนสัตว์เชียงใหม่ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดใช้ห้องละหมาดสวนสัตว์เชียงใหม่อย่างเป็นทางการ ณ บัดนี้
อิหม่ามมุสตาฟา ฮัสซัน และประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวขอบคุณผู้มีอุปการะคุณ
กระผมอิหม่ามสรกิจ ฮัสซัน มีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้รับบัญชาจากพระท่านจุฬาราชมนตรี อาจารย์อรุณบุญชม ให้มาเป็นตัวแทนท่าน ในพิธีส่งมอบห้องละหมาด และเปิดใช้ห้องละหมาดสวนสัตว์เชียงใหม่อย่างเป็นทางการในวันนี้ ต้องขอแสดงความยินดีกับทางสวนสัตว์เชียงใหม่ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องมุสลิมชาวจังหวัดเชียงใหม่ ตลอดจนนักท่องเที่ยว ที่นับถือศาสนาอิสลาม ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ได้เข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์เชียงใหม่ ต่อไปนี้ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องทำการละหมาด เพื่อปฏิบัติตามบทบัญญัติของศาสนาอิสลาม อันเป็นวิถีชีวิตของมุสลิม ที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำทุกวัน วันละ5 เวลา ตามเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดไว้ ก็จะสามารถเข้ามาใช้ห้องละหมาด เพื่อประกอบศาสนพิธีตามหลักศาสนาอิสลามได้เลยทีเดียว ในโอกาสนี้ กระผม ในฐานะตัวแทนของพระท่านจุฬาราชมนตรี ต้องแสดงความขอบคุณ ทางสวนสัตว์เชียงใหม่ ที่ได้กรุณาให้ใช้สถานที่ ในการจัดทำห้องละหมาดในบริเวณสวนสัตว์เชียงใหม่ ขอขอบคุณ คุณพิชิต ชิดมิน ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบห้องละหมาดและเปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันนี้ ขณะเดียวกัน ในฐานะของคนเชียงใหม่ ต้องขอแสดงการคารวะ และขอบคุณพระท่านจุฬาราชมนตรี ท่านอาจารย์อรุณบุญชม ขอขอบคุณเลขาธิการคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านสุรินทร์ปาลาเล่ ที่กรุณาให้การสนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือ ซ่อมแซมอาคารห้องละหมาดของสวนสัตว์เชียงใหม่ในครั้งนี้ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานความมีสิริมงคล ความจำเริญแก่ทุกๆท่าน และขอให้สวนสัตว์เชียงใหม่ของพวกเราได้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น เป็นที่เชิดหน้าชูตาแก่ชาวเชียงใหม่ และชาวไทยต่อไป อามีน ขออัลเลาะห์ทรงโปรด วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد.
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ
ครับแน่นอนครับพี่น้องครับการละหมาดนะครับก็เป็นความสำคัญนะครับของพี่น้องมุสลิมทุกท่านนะครับด้วยกับการสั่งใจนะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับการละหมาดนะครับ เมื่อเสมอเปรียบการละหมาดนะครับเปรียบเสมือนหัวนะครับเนาะคนที่บ่มีแขนบ่มีขานะครับ ก็ยังสามารถอยู่ได้นะครับเนาะแต่ถ้าคนบ่มีหัวนะครับก็ชีวิตจะอยู่จะใดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับการละหมาดนะครับจึงเป็นความสำคัญจึงเป็นของกู้ตัวของพี่น้องมุสลิมเฮานะครับผม ครับท้ายสุดนะครับผมจะพาพี่น้องไปแอวหัวหินนะครับเนาะซึ่งผมได้มีโอกาสไปแอวหัวหินนะครับเมื่อต้นเดือนที่แล้วนะครับเนาะก็เก็บบรรยากาศนะครับจากคนบนดอยนะครับว่าถือว่าคนบนดอยก็ได้ไปเห็นทะเลนะครับเนาะก็ไปดูบรรยากาศที่หัวหินนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้ไปหัวหิน หัวหินและเป็นหินมีหอยนะครับฉันเดินไปกอยมีหอยตีหินบรรยากาศหัวหินนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับจะพาพี่น้องไปเที่ยวไปแอวครับผมครับผมไป
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้จะไปที่ชายหาดหัวหินนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตนะครับ ที่จะได้มาสัมผัสกับชายหาดหัวหินนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับครับวันนี้ก็เป็นพื้นที่ก่อนเข้าชายหาดนะครับก็จะมีร้านค้าร้านขายของเยอะแยะมากมายเรากำลังจะเดินเข้าไปดูชายหาดหัวหินนะครับหัวหินและเป็นถิ่นมีหอยนะจะเดินไปคอยมีหอยติดหินนะครับเนาะเล่ากันมาจ้าดเบิร์นนะครับก็กล้าไม่ได้เห็นตัวจริงๆวันนี้นะครับเนาะครับอันนี้ก็เป็นแฮมร้านกาแฟเขาเรียกว่าร้านกาแฟอะไรพี่ Coffee Man นะครับ ที่กระชายหาดหัวหินนะครับเนาะก็บรรยากาศก็น่าสัมผัสนะครับเนาะด้วยกาแฟที่รสชาติแบบ สามารถสัมผัสกับลิ้นได้นะครับโอ พ่อค้าก็สบายสบายนะครับค่อยๆชงไปนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ มุมนั่ง แบบ โบราณโบราณนะครับ จะเข้าถึงชายหาดแล้วนะครับ ก็มี ครับ บนชายหาดนะครับ มีม้านะครับ ผู้ที่อยากจะ สนใจขี่ม้านะครับ มีม้านะครับ มีม้าฮือ นะครับ ก็ หัวหินก็เป็นแหมบรรยากาศหนึ่งนะครับ ที่ชายทะเลนะครับ มีแต่หินนะครับ คงจะเป็นหัวของมันนะหินนะครับผมก็ทะเลก็สวยสดงดงามนะครับ สีฟ้านะครับ บรรยากาศทั่วไปนะครับของหัวหินนะครับ ก็มี ซุ้มขายอาหารนะครับ ก็เหมือนกับหาดอื่น ๆนะครับเนาะ แต่ที่ต่างกันก็คือ ชายทะเลมีหินนะครับ ครับตอนนี้เด็กๆก็ลงน้ำไปแล้วนะครับเนาะ มานะครับ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศนะครับ ริมทะเลนะครับ นะครับเด็กๆก็ชอบก็เป็น ริมทะเลนะครับ หัวหินนะครับเนาะ ก็คาดว่านะครับความต่างของ ทะเลที่หัวหินนะครับคงต่างตรงที่ มีหินนะครับอยู่ ตามริมชายฝั่งนะครับ หินก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็ มีผู้คนนะครับมานั่ง ครับคนรุ่นนี้นะครับ มาหัวหินก็คิดถึงเพลง ศรคีรีศรีประจวบนะครับ ก็ น้ำบ้านที่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ ที่ประจวบคีรีขันธ์เหมือนกันไปทุกครอบครัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองประจวบก็เป็นเมืองที่น่าเที่ยวเมืองหนึ่งนะครับ ครับก็ เป็นชายหาดนะครับที่น่าสนใจเป็นชายหาดหนึ่งนะครับ ที่ อยากจะให้พี่น้องได้มา แวะเยี่ยมเยียนนะครับ ก็นั่งตามชายหาดนะครับ ก็ อาบแดดเนาะ ก็มีลมเย็นพ่องนะครับ ลมเย็นมาบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหมบรรยากาศนะครับ
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا.
لا لا نرد.
หลังจากเล่นน้ำทะเลนะครับ มาล้างเนื้อล้างตัวกันนะครับผม ครับก็สัมผัสประสบการณ์ครั้งแรกนะครับสำหรับนะครับหัวหินนะครับ เมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่ก็ระมัดระวังนะครับ ก็นี่ก็คงลาจากหัวหินไปก่อนนะครับ ไปทางหน้าต่อ ครับพี่น้องก็อย่างที่ว่านะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ไปหัวหินนะครับ
ช่วงนั้นนะครับเมื่อต้นเดือนนะครับเนาะก็ได้ไปแอวหัวหิน ไปนอนที่หาดชะอำนะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่ได้อู้ไปแล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปสัมผัสนะครับในส่วนของทะเล ทางฝั่งสายใต้นะครับคือช่วงถนนพระราม2นะครับผ่านไปก็รู้สึกว่าเสียวๆเหมือนกันนะครับในส่วนของถนนพระราม2นะครับเนาะแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับไปถึงได้ปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะเมืองเพชรบุรีนะครับเนาะพี่น้องมุสลิมนะค่อนข้างจะเยอะนะครับอาหารการกินก็อร่อยนะครับเนาะก็กินอย่างก็ล้ำนะครับอยากจะให้พี่น้องนะครับได้มีโอกาสนะครับไปท่องเที่ยว บนหน้าแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไปดูความยิ่งใหญ่ไปดูวิถีชีวิตของผู้คนว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรนะครับเนาะบางคนก็ค้าขายบางคนก็ทำงานนะครับวิถีชีวิตของแต่ละคนที่มันต่างกันนะครับเนาะแต่มนุษย์เรานะครับเป็นสัตว์สังคมนะครับเราจะอยู่ร่วมกันได้อย่างไรนะครับในสังคมที่มีความหลากหลายอย่างประเทศไทยนะครับทั้งศาสนาทั้งชาติพันธุ์นะครับเนาะความรักเท่านั้นนะครับที่เป็นสิ่งที่จะต้องหยิบยื่นให้กับกันได้นะครับเนาะผู้ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์นะครับมันใช่เรื่องจริงครับแต่ที่ใดมีความรักนะครับที่นั้นก็คือมีความสุขนะครับสุขที่ได้ฮื้อสุขที่ได้รับนะครับเป็นสิ่งที่นะครับมนุษย์ทุกคนปรารถนานะครับวันนี้ผมต้องขออำลาจากพี่น้อง ด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงให้ ทุกท่านนะครับที่รับชมรายการและก็พี่น้องทางบ้านนะครับได้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีอามานอิบาดะห์นะครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพึงพอพระทัยนะครับเนาะสำคัญนะครับเนาะขอให้พี่น้องนะครับได้รักษาอามานนะครับการงานที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงสั่งใช้นะครับแล้วก็ปฏิเสธสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งห้ามนะครับวันนี้ก็คงจะต้องอำลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم.